สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่อายจะมาแนะนำอาชีพที่คุณสามารถสร้างรายได้หลักแสนจากที่บ้านได้นะคะสำหรับ EP แรกนี้นะคะ ขอแนะนำอาชีพ Youtuber ค่ะ อาชีพนี้นะคะเป็นอาชีพที่หลาย ๆ คนก็รู้จักแล้วนะคะ แต่หลายคนยังไม่คุ้นเคยสักเท่าไหร่นะคะ อาชีพ Youtuber ก็คือการผลิตคลิปวิดีโอนะคะ ลงบนแพลตฟอร์ม YouTube นั่นเองค่ะ การสร้างรายได้จาก YouTube นั้นก็คือเราผลิตคลิปวิดีโอลงไปบน YouTube และเมื่อมีโฆษณามาแสดงผลบนคลิปวิดีโอของเรานะคะ เราก็จะเริ่มรับรายได้แล้วค่ะ แล้วถ้าอยากจะเป็น Youtuber จะต้องทำอย่างไรคะ ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ก็สมัครเปิดช่อง YouTube ก่อนเลยค่ะ แล้วก็เริ่มลงคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ ถ้าจะให้แม่อายแนะนำนะคะ เราควรจะลงคลิปที่เรามีความถนัดเป็นพิเศษ ที่สามารถจะลงต่อเนื่องได้ทุกวันนะคะ เพราะว่าความสม่ำเสมอเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการเป็น Youtuber นั่นเองค่ะ ถ้าคุณถนัดทำอาหาร คุณก็ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอาหารทำช่องเกี่ยวกับอาหารลงใน YouTube ถ้าคุณถนัดเรื่องของการแต่งหน้า คุณก็ทำสาย beauty ลงใน YouTube หัวใจอีกข้อหนึ่งของการเป็น Youtuber นะคะ นั่นก็คือการหา keyword ในการทำคลิปค่ะ คุณจะต้องมี keyword ที่ได้รับความสนใจในปัจจุบันนะคะ อย่างช่วงนี้อาจจะมี keyword เกี่ยวกับหน้ากากอนามัย keyword เกี่ยวกับการรักษาสุขภาพนะคะ เราก็จะต้องทำเรื่องราวให้มันเข้ากับกระแสในช่วงนั้นๆ นั่นเองค่ะ และถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะเป็น Youtuber นะคะ ก็สามารถจะไปติดตามรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่แม่อายสอนฟรีเอาไว้ในเพจคุณครูแม่อายได้เลยค่ะ ในเพจนี้นะคะ ก็จะมีการไลฟ์สดทำวิดีโอสอนฟรีไว้มากมายค่ะ ไปไล่ดูย้อนหลังนะคะ รับรองว่าไม่ยากอย่างที่คิดแน่นอนค่ะ มีหลายคนสำเร็จจากการเรียนฟรีเหล่านี้มาแล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งก็ได้ที่จะเริ่มต้นอาชีพ Youtuber ในช่วงวิกฤตแบบนี้ค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ